มันก็ตามเอาไอ้เป็ด เอาไป4 3ตัวจะมาเอาพุงกูอีก โอ้โหจะรีบเดินหนีไปไหนเฮ้ย ไม่อยากเป็นพระเอกในวิดีโอกูเลยเหรอ สองคนครับโชว์ปลาเนี่ยครับ โอ้โหเหมือนประมง โอ้โหเหมือนประมงเลยเหมือนพวกประมง โอ้โหดูขนกันไป
ขายหมายขายหมาย
30 โลได้ไหม ได้นะ โอ้วันนี้พอแค่นี้ครับ ไม่ได้มีดโจ้มานี่เรียบร้อยครับ มายาลาบเอาไปแดกตายเลย มันก็ถือว่าลก ออกมาถึงรถหาย <laughs> โอ้โห มานะแบกกันจริงๆ นี่ถ้าแบกก็สงสัยตายตั้งแต่ยกปลาขึ้นไหลแล้ว เมื่อวานแห้ว วันนี้เอาปลากลับบ้านแทบไม่ได้ โอ้ เรียบร้อย โอ้โหตายแล้วปลากูจะกลับไงวะเนี่ย มาคนเดียวซะด้วย นี่เขามาสอง โอ้โหไม่กลัวตะกร้าพังเหรอครับทำแบบนี้
รถรุ่นนี้จะกล้าแข็ง
อ๋อตะกร้าแข็ง
125R
โอ้โห มาสองคน ปลาอีก10 กว่าโล
โอ้
สะใจพี่เป็ดเขาแล้วครับวันนี้
แค่เดินมาก็หอบแล้วอะ
<laughs> โอ้ยเป็ดกูปลาไงวะ โอเค
แล้วเจอกัน
สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
น้องใหม่ เดี๋ยวก็ กลับแล้วเพชรบูรณ์เดี๋ยวสอนให้ไปเล่นที่กำแพงเพชร ให้มันฝึกไป มึงไปเป็นอาจารย์ที่กำแพงเพชร
ใส่รองเท้าผ้าใบมาก็ดีเลย
กูอยู่บ้านหมดเลย เปียกยันโคลนเลยกู โอเคครับวันนี้ โอเคมากผมเหนื่อยมากหอบเป็นหมาหอบแดดเลยมาแก่ แก่จริง
ตำนานคือตำนานขี้โม้คือขี้โม้
ถูกต้อง โอเคครับสวัสดีครับทุกคน